ผมเชื่อว่าหลายๆท่าน คงเชื่อว่าโลกใบนี้ที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่กันนั้น มีสิ่งลี้ลับอยู่รอบตัวเรา ที่ยังพิสูจน์หาคำตอบไม่ได้ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางมาพิสูจน์ตามหาความจริงถึงเรื่องราวที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ภาพที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอให้ทุกท่านได้ชมอยู่ในเวลานี้ คือบนถนนสุขุมวิทบริเวณแยกไฟแดงบ้านอำเภออยู่ในอาณาเขตพื้นที่ตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งบริเวณแยกไฟแดงแห่งนี้นี่เองได้เกิดเรื่องราวที่ผู้คนมากมายต่างสงสัยและยังคงหาคำตอบไม่ได้ ถนนช่องทางที่ปรากฏอยู่ในภาพตอนนี้ เป็นเส้นทางที่มาจากเมืองพัทยามุ่งหน้าเข้าอำเภอสัตหีบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทำให้มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก แต่เชื่อกันว่า ดวงวิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนี้ ซึ่งจะสามารถสังเกตให้เห็นได้จากกระทงบัตรพี ที่มีผู้คนนำมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณตามทางสามแพร่งหรือตามแยกต่างๆนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือยังครับ ปรากฏการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้ได้เกิดขึ้นแล้วในช่วงกลางวันแสกๆให้ทุกท่านได้เห็นเป็นบุญตานะครับ เห็นหรือยังครับถ้ายังไม่เห็นให้สังเกตไปที่สัญญาณไฟจราจรด้านบน ซึ่งเป็นสัญญาณไฟแดงและสังเกตไปทางซ้ายมือของท่านนะครับที่ทางหน่วยงานภาครัฐได้ทำการติดป้ายสัญลักษณ์ขนาดใหญ่ระบุตัวหนังสือสีแดงใจความอย่างชัดเจนว่าหยุดรอสัญญาณไฟ เมื่อทุกท่านเห็นเช่นนี้แล้วเข้าใจความหมายในแบบเดียวกับผมใช่ไหมครับ ว่ารถทุกคันต้องหยุดรอสัญญาณไฟแดงไม่ว่าทางตรงหรือทางเลี้ยวขวา ถูกต้องใช่ไหมครับ หรือหากท่านใดตีแปลความหมายเป็นอย่างอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แต่เมื่อเกิดสัญญาณไฟแดงขึ้นในแต่ละครั้งทำให้ผู้พบเห็นหรือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ต่างพากันขนหัวลุกสู้ขึ้นมาทันทีเมื่อพบว่ารถยนต์และรถจักรยานยนต์จำนวนมากเมื่อวิ่งสัญจรผ่านมาถึงจุดนี้กลับเร่งเครื่องฝ่าสัญญาณไฟแดงชนิดที่ใครเห็นต้องอ้าปากค้างตั้งคำถามว่าคุณไม่เห็นไฟแดงหรือป้ายบอกให้หยุดหรือไง ซึ่งหากเกิดขึ้นเพียงไม่กี่คันก็อาจจะมองหรือสันนิษฐานได้ว่าเป็นการจงใจฝ่าฝืนกฎจราจรแต่นี่กลับมีรถจำนวนมากที่ผ่านไปอย่างหน้าตาเฉยเหมือนกับถูกบังตาให้เห็นว่าเป็นสัญญาณไฟเขียวรวมถึงป้ายบอกให้หยุดรอสัญญาณไฟที่อาจถูกบังตาเช่นกันจนมองเป็นว่าซ้ายผ่านตลอดก็เป็นได้นะครับ และเพื่อให้ความจริงในเรื่องนี้ปรากฏ ผมในฐานะสื่อมวลชน และตัวแทนของพี่น้องประชาชน จึงขอเรียนเชิญผู้ที่ขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดง ในช่วงระหว่างวันที่ 12 และ 13 ธันวาคม สามารถติดต่อชี้แจงข้อเท็จจริงได้ที่สถานีตำรวจภูธรตำบลนาจอมเทียน เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ปรากฏให้ท่านได้เห็นนั้น ถูกบังตาจากสิ่งลี้ลับ ไม่ได้เป็นการตั้งใจฝ่าฝืนกฎจราจร ซึ่งเชื่อได้ว่าคำตอบของพวกท่านจะสามารถไขปริศนาเรื่องราวความเชื่ออันลี้ลับนี้ ให้กระจ่างแก่สังคมได้อย่างแน่นอนนะครับ ในวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาตามหาความจริงในเรื่องนี้กันแล้วนะครับ ส่วนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้จะปรากฏได้หรือไม่นั้น ก็ขอให้ทุกท่านภาวนาให้มีผู้ที่ขับรถฝ่าสัญญาณไฟแดง เข้าไปบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าเขานั้นถูกบังตาทำให้ไม่เห็นไฟแดงและป้ายสัญลักษณ์หรือไม่นะครับ เราก็มาภาวนาเอาใจช่วยกัน ท้ายที่สุดนี้นะครับ ด้วยความปรารถนาดี ขอให้ทุกท่านนั้น อย่าตั้งตนอยู่บนความประมาท โปรดขับขี่รถด้วยความระมัดระวัง เพื่อให้ชีวิตและทรัพย์สินของท่านอยู่ในความปลอดภัย รวมถึงผู้บริสุทธิ์ที่ใช้ถนนใช้รถร่วมกับเรา เขาก็จะได้รับความปลอดภัยไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ